มาจัดการชิมกันเลยดีกว่า เดี๋ยวก่อนนะคะ ขออนุญาตตักก่อนมันล้น คนน่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ สวัสดีค่ะ ไอเดียทำไอศครีมอร่อยๆมาแล้วค่ะ <laughs> ไอศครีมไม่ต้องทำนะคะ ไปซื้อไอศครีมวานิลามานะคะ แล้วก็ตักใส่ถ้วยไอศครีมนะคะ แล้วเราก็ใส่ สิ่งที่เราชอบลงไป วันนี้ใส่เมล็ดเจียแช่นมสดใส่ลงไปข้างล่างแล้วนะคะ แล้วก็จะใส่ เนี่ยแต่งหน้าด้วยราสเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ แล้วก็มะม่วงสุกหวานๆนะคะ โอ้ถ้าใครไม่มีนะคะ ที่เมืองไทยเราสามารถใส่ทุเรียนหรือมะม่วงลงไปยิ่งอร่อยมากเลยค่ะ ได้เวลาเสิร์ฟแล้วนะคะ เสิร์ฟเจ้าของ <laughs> ไอศครีม ผลไม้นะคะ แซ่บๆนะคะ ชื่นใจกินแล้วชื่นใจนะคะ หน้าร้อนๆนี่เนาะ แค่ใส่ผลไม้ลงไปแล้วก็นี่เมล็ดเจียนะคะ ก็จะทำให้ ไอศครีมของเรามีคุณค่ามากขึ้นนะคะ แล้วก็อร่อยด้วยค่ะเพื่อนๆ ชิมชิมชิม